สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกผู้ทุกคนกันด้วยนะครับสวัสดีประจำช่วงของวันที่สองพฤษภาคมนะครับจากการตรวจจับเรดาร์ของโมเดลนะครับก็ตรวจจับพบเจอกลุ่มฝนนะครับก่อตัวแล้วก็เพิ่มขึ้นขยายตัว หลายพื้นที่เลยนะครับในส่วนของทางประเทศไทยในช่วงบ่ายของวันนี้ โดยเฉพาะทางภาคเหนือทางอีสานด้านตะวันตกทางภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็เน้นทางภาคใต้นะครับตั้งแต่ช่วงทางตอนกลางถึงตอนล่างลงมานะครับ ก็ถ้าหากว่าจะพูดได้ว่ามีการกระจายตัวทั่วไทยก็ ก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกลุ่มฝนในช่วงบ่ายวันนี้กันเลยนะครับหลายพื้นที่เลยนะครับ กลุ่มฝนในช่วงบ่ายวันนี้เริ่มขยายตัวแล้วก็เพิ่มขึ้นแถวบริเวณทางช่วงแม่อายหลวงนะครับทางภาคเหนือกลุ่มฝนมาจากทางด้านตะวันตกค่อนๆไปทางเฉียงใต้แล้วก็พัดไปทางด้านตะวันออกค่อนๆไปทางเฉียงเหนือนะครับก็พัดผ่านทางชัยปราการนะครับ แล้วก็กำลังเข้าแถวทางแม่จัน แถวทางจังหวัดเชียงรายในตัวอำเภอเมืองแถวทางแม่สลวยนะครับแถวพานก็เริ่มมีเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ทางแม่ใจพะเยาวังเหนือแถวพร้าวแถวทางเชียงดาวนะครับแถวทางแม่หาด แล้วก็แถวบริเวณทางถ้ำลอดนะครับแถวแม่ฮ่องสอนนะครับหลายพื้นที่แม่ตะละขุนยวมนะครับแถวทางแม่แจ่มทางบ้านดอยแก้วทางบ้านโฮงมาค่าแถวทางแม่วาง แล้วก็กำลังเคลื่อนตัวไปแถวทางเสมิงนะครับ หลายพื้นที่เลยจริงๆวันนี้นะครับกลุ่มฝนขยายตัว แล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของทางด้าน ตะวันออกของทางภาคเหนือนะครับแถวช่วงทางสบขุนนะครับก็เริ่มมีกลุ่มเมฆ ปกคลุมแถวทางปงแถวปัวแถวทางทุ่งช้างบ่อเกลือผาหลักเวียงสาน้ำพุนะครับแถวทางจังหวัดแพร่เด่นชัย ท่าปลานะครับจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็ กลุ่มฝนที่มาจากทางช่วงล้อมแรดนะครับแถวทางแม่สานเนี่ยนะครับก็กำลังเคลื่อนตัวไป ทางสวนป่าศรีสัชนาลัยนะครับแล้วก็ทางทุ่งเสลี่ยมนะครับทางสุโขทัยกลุ่มฝนกำลังเข้านะครับแล้วก็ทางจังหวัดพิษณุโลกบ้านใหม่นะครับหลายพื้นที่ทางช่วงอ่า แถวบริเวณทางแม่สอดนะครับแม่สอดก็กำลังขยายตัวเพิ่มขึ้นไปแถวทางสามเงาแถวทางจังหวัดตากบ้านตากวังม่วง แล้วก็ทางท่าตะเคอนะครับหลายพื้นที่ทาง พบพระนะครับกลุ่มฝนที่มาจากทางประเทศเมียนมา ก็กำลังขยายตัวมาแถวทางช่วงพบพระเจดีโคนะครับแล้วก็แถวทางแม่กลองน้อยนะครับ นี่คือในส่วนของทางภาคเหนือนะครับ วันนี้จากนั้นเรามาดูในส่วนของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะครับ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านตะวันตกครับก็คือช่วงรอยต่อ ระหว่างพี่น้องภาคอีสานกับพี่น้องภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบนนะครับ ที่จังหวัดอยู่ติดๆกันนะครับอย่างเช่นแถว ทางจังหวัดเลยทางชัยภูมินะครับแล้วก็ทางโคราชตอนบนที่ติดกับทางสระบุรีลพบุรีนะครับหลายพื้นที่วันนี้ก็มีกลุ่มฝนเคลื่อนตัวเข้านะครับแถวทางภูเรือนะครับแล้วก็แถวบริเวณทางโนนสมบูรณ์นะครับก็เริ่มมีกลุ่มฝน กำลังเคลื่อนตัวไปประชิดแถวทางอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็แถวทางเลยเตาตาแถวทางลมสักแถวทางท่าพลแถวทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็มีกลุ่มฝนแล้วก็ริมสีม่วงนะครับเขาค้อ นะครับก็มีกลุ่มฝนเกิดเกิดขึ้นนะครับในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวทางห้วยใหญ่ นะครับแถวทางน้ำเดือ หลายพื้นที่เลยนะครับนี่คือกลุ่มฝนในส่วนของทางด้าน ตะวันตกนะครับของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็มีเป็นช่วงๆไปนะครับเป็นกลุ่มเมฆปกคลุมอย่างเช่นแถวทางบึงกาฬก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับทางบึงกาฬ ทางโพนค้องแถวทางจังหวัดอุดร ทางขอนแก่นนะครับก็มีเมฆเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ เริ่มมีเหมือนฟ้าร้องนะครับกลุ่มฝนก็ถือว่าค่อนข้างน้อยอยู่ก็อาจจะเป็นฟ้าครึ้มๆนะครับแถวทางมหาสารคาม แล้วก็ทางช่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับทางนามนแถวทางดงเย็นนะครับ แล้วก็ทาง ช่วงมุกดาหารนะครับแถวทางดอนม่วยนะครับก็มีกลุ่มฝน เป็นกลุ่มเล็กๆนะครับแล้วก็ทางจังหวัดยโสธร ทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้กลุ่มฝนมาอีกแล้วทางช่วง บุรีรัมย์ทางนางรองทางตะโก ทางพับพาชัยนะครับแล้วก็ แถวบริเวณทางหนองโดนนะครับกลุ่มฝนกำลังเคลื่อนตัวไปแถวทางหนองโดนนะครับ ก็เตรียมตัวตั้งรับด้วยแล้วก็ในช่วงตัว อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็มีกลุ่มฝนขยายตัวแถวทางคูเมือง แถวทางโนนยะนางนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เตรียมตัวรับมือในส่วนของพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับส่วนในพื้นที่ของอ่าอำเภอเมืองหนองหงส์นะครับแถวทางหนองกี่ก็ต้องรอลุ้นนะครับกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวมาจากทางด้านตะวันออกอ่าเฉียงใต้นะครับก็กำลังเคลื่อนตัวไปก็ยังต้องลุ้นว่าจะ ไปถึงทางช่วงพื้นที่อำเภอเมืองหนองหงส์หรือเปล่านะครับ แล้วก็ทางช่วงโคราชทางช่วงโคราชวันนี้ในช่วงตัวอำเภอเมืองถือว่าค่อนข้างน้อยแล้วมีการกระจายตัวประปรายในบางพื้นที่นะครับแถวทางปางได้ แล้วก็แถวทางตอนล่างอย่างเช่นทางปากช่องก็คือ ทางช่วงเส้นทางอ่าอะไรลำตะคองนะครับเส้นทางลำตะคองก็มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นทางปากช่องลำตะคองแล้วก็ทางวงเวียนสระแก้วลพบุรีสระบุรีนะครับทางปราจีนแล้วก็ ทางช่วงกรุงเทพมหานครนะครับก็คือภาคกลางตอนล่างกลุ่มฝนกำลังเคลื่อนตัวเข้าไปทางสมุทรปราการนะครับเกิดขึ้นก็คือกลุ่มฝนที่มาจากทางอ่าวไทยส่วนหนึ่ง แล้วก็มาจากทางภาคตะวันออกแถวทางชนแถวทางพนัสนิคมฉะเชิงเทราส่วนหนึ่งนะครับก็กำลังเคลื่อนตัวไปทางสมุทรปราการก็เตรียมตัวตั้งรับนะครับศรีราชาแหลมฉบังนะครับแล้วก็มีกลุ่มฝนก่อตัวแถวทางพัทยาปลวกแดงนะครับอาจจะเป็นฟ้าครึ้มๆนะครับในช่วงบ่ายแถวทางชุมแสงแถวทางแกลงได้ในบางพื้นที่แล้วก็ทางช่วงตอนบน ก็คือแถวทางนครนายกนะครับแถวทางเจ้าคุณ แล้วก็ในส่วนของทางภาคกลางตอนบนนะครับก็มีประปรายแถวทางหนองบัวแถวทางนครสวรรค์ นะครับแถวทางไผ่สาลีแล้วก็ ทางช่วงเมืองเท้าด่านช้างนะครับแถวทางท่ากระดานทองผาภูมินะครับทุ่งเสือโทน แล้วก็ทางช่วงห้วยน้ำขาวนะครับกาญจนบุรีบ้านเก่านะครับแล้วก็แถวทางหนองไก่ขัน ทางด่านทับตะโกนะครับก็มีกลุ่มฝนเคลื่อนตัวเข้านะครับทางหนองไก่ขันทางเนินม่วงแล้วก็ทางโพธารามนะครับกำลังเคลื่อนตัว เพิ่มขึ้นขยายตัวแถวทางช่วงบ้านโป่งนะครับทางจังหวัดราชบุรีนะครับก็เตรียมตัวตั้งรับคาดว่าในช่วงเย็นนี้นะครับชุดใหญ่ถล่มแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของทางภาคใต้นะครับกลุ่มฝนในช่วงบ่ายวันนี้ทางภาคใต้ส่วนใหญ่กลุ่มฝนมาจากทางอ่าวไทยนะครับก็คือมาจากทางด้านตะวันออกเคลื่อนตัวไปทางเฉียงใต้นะครับแล้วก็เคลื่อนตัวไปทาง ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับไปทางตะวันตกนะครับก็กำลังเคลื่อนตัวไปปกคลุมนะครับขึ้นฝั่ง แล้วก็เตรียมที่ไปถล่มแถวทางเพชรบุรี ในบางพื้นที่นะครับแถวทางท่าไม้ลวกนะครับ แล้วก็แถวทางโปนเกต เกิดขึ้นกระจายตัวหลายพื้นที่เลยนะครับแถวทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในตัวอำเภอเมืองนะครับของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ทางช่วงในล็อกนะครับแล้วก็ทางช่วงหมาบอมฤตทางชุมพรท่าแซะดอนสวานะครับทางจังหวัดระนองนะครับเกิดขึ้น แล้วก็แถวทางช่วงในหยานนะครับ ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีในตัวอำเภอเมือง แถวทางดอนสนนะครับเกิดขึ้นมีฝนตกกำลังตกหนักเลยนะครับแล้วก็แถวทางแม่โมกนะครับแถวทางคลองกรูดนะครับเกิดขึ้นฝนตกนะครับแล้วก็ ทางช่วงนาสารนะครับทางพระแสง ทางนครศรีธรรมราชทางชว่างทางเขาพนมนะครับทางกระโปงทางตะกั่วป่า แล้วก็ทางจังหวัดกระบี่ทางหาดยาวนะครับทางหาดยาวทางทรายขาว ทางบริเวณทุ่งยางงามนะครับทางทุ่งนาแล้วก็ทางทุ่งใหญ่นะครับกลุ่มฝนในบริเวณทางอ่าวไทยนะครับกำลังเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนะครับทางลากชายนะครับในบางพื้นที่ศาลาแก้วนะครับก็ต้องเตรียมตัวตั้งรับละโนด แถวทางพังเผานะครับก็ต้องเตรียมตัวลุ้นในช่วงเย็นนะครับทางพังเผาแล้วก็แถวทางควนโดนไส้ใหญ่สตูลนะครับกำลังตกหนักนะครับทางควนเกนะครับทาง หัวควนนะครับแล้วก็แถวบริเวณทางวังผา นาปลังนะครับทางนาปลังทางสะบ้าย้อย แล้วก็ทางยะหานะครับยะลาลามันนะครับ แล้วก็แถวทางปานาเละนะครับปาตา ก็มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับหรือซ่อ ตำบลแม่วาดนะครับโดยเฉพาะทางช่วงตอนล่างวันนี้ตกหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับหลายพื้นที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่วงยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ หลายอำเภอนะครับแล้วก็ทางช่วง เบตงนะครับสุไหงโกลกวันนี้ตำบลแม่วาด ก็ถ้าหากว่าใครที่ดูคลิปของแอดมินเมื่อล่าสุดเนี่ยนะครับแอดมินก็ได้แจ้งเตือนไว้แล้วว่าในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้ตกหนักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นมาถล่มพี่น้องภาคใต้อย่างแน่นอนนะครับช่วงตอนกลางถึงตอนล่างนะครับก็เป็นไปดังตามที่เราได้คาดการณ์กันไว้เลยนะครับก็เตรียมตัวตั้งรับนะครับจากนั้นนะครับเราไปดู อัปเดตข้อมูลนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาล่าสุดนะครับในช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆของวันนี้นะครับตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาของวันนี้ถึง สิบสองนาฬิกาของวันพรุ่งนี้กันครับบริเวณทางภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็ปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางตอนล่างของภาคขอให้ประชาชน ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนัก และปริมาณฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่ม เนื่องจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย แล้วก็ภาคใต้ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ส่วนบริเวณทางอ่าวไทยมีคลื่นสูงโดยประมาณหนึ่งเมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทางช่วงอ่าวไทยและทะเลอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยสำหรับประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางแห่งในทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ทางภาคกลาง โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นรวมทั้งขอให้ดูแลรักษาสุขภาพ ในช่วงที่สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงไว้ด้วยทั้งนี้เนื่องจากว่ามีลมใต้ แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมในส่วนของประเทศไทยทางตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะครับ สภาพอากาศนะครับในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาของวันนี้ถึง สิบสองนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ในส่วนของทางภาคเหนือก็มีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง จังหวัดพะเยา จังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดเลย ชัยภูมิ อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศค่อนข้างร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และจังหวัดราชบุรี ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และก็จังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี จังหวัดยะลา และก็จังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงโดยประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดพังงา จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและก็ปริมณฑลอากาศจะค่อนข้างร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็สำหรับท้ายคลิปวิดีโอก่อนจะจากกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดถ้าหากว่ากดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ